ความคิดอิสระ นะครับความคิดอิสระ ปกติคนเราจะมีอวิชชาครอบงำความคิดทำให้ความคิดนั้น ไม่อิสระ คือไปยุ่งเกี่ยวกับความคิด คอยไป มีความเป็นเราไปครอบงำความคิดของตัวเองและผู้อื่น ว่าอย่างนั้นต้องคิดอย่างนี้ไม่ต้องคิดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ไม่ต้องทำการที่ไม่อิสระทางความคิดนี่แหละทำให้ชีวิตวิบัตินะครับ เพราะว่ามันจะมีกิเลส กับมีอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน ของแต่ละคนแต่ละหมู่แต่ละเหล่านะครับ แต่ละคณะซึ่ง มีอวิชชาตัณหาอุปทานทิฏฐิมานะที่ต่างกัน เราจะเห็นได้ว่าการที่เราไม่อิสระทางความคิดเนี่ยจะมีเรื่องของธรรมะที่หลายอาจารย์ หลายลูกศิษย์หลายรูปแบบ ทั้งความรู้ทางโลกและความรู้ทางธรรมทั้งที่เป็นธรรมะเหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องอิสระ ทางความคิดหรือว่าปล่อยให้ความคิดเป็นอิสระ ความคิดอิสระได้มันก็จะเหนือ ความรู้นะครับเหนือความรู้ เพราะความรู้ที่เราไปฟังไปอ่านไปเขียนไปพูดไปทำแล้วเกิดความรู้ขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่อิสระเพราะว่ายังได้มาจากการเป็นข้อมูลการประมวลผลการแสดงผล ชีวิตก็เลยไม่อิสระ ความคิดอิสระทำให้เราไม่ต้องเครียด นะครับไม่เครียดกับสมอง ไม่เครียดกับใจกับอารมณ์กับความรู้สึก ไม่เครียดวิตกกังวลกับสิ่งที่รู้เห็นได้ยินดมกลิ่นลิ้มสัมผัส ไม่เครียดกับสิ่งที่ไม่ได้ไม่มีไม่เป็นไม่มีเงินไม่มีความรู้ไม่มีงาน นะครับไม่มีคนรักนะครับไม่มีสิ่งที่รักไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคที่อยู่อาศัยเนี่ย เราไม่มีอะไรเราก็จะไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่กังวล เพราะว่าไม่มีก็ตายมีก็ตายมีก็ดับไม่มีก็ดับมีก็เปลี่ยนแปลงไม่มีก็เปลี่ยนแปลง มีก็เป็นทุกข์ไม่มีก็เป็นทุกข์เท่ากันมีก็อนัตตาไม่มีก็อนัตตาเหมือนกัน มีก็ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราไม่มีก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเหมือนกัน ผู้ที่ปล่อยให้ความคิดเป็นอิสระแล้วนั้นมันก็เลยสบาย นะครับสบาย ไม่ต้องทุกข์กับ เส้นทางคือความคิด คนเราคิดแล้วทุกข์นะครับปุถุชนเนี่ยคิดแล้วทุกข์มันเราเดิน ลุยน้ำท่วมหรือว่าเดินกองลุยกองไฟ เดินลุยพายุเดินลุยทะเล ซึ่งมันมีแต่ตายกับตาย นะครับเพราะอะไรเพราะว่า เมื่อเราเดินเข้าไปน้ำที่ลึกไฟที่ไหม้มันก็จะไหม้เราพายุที่พัดก็จะพัดเราไปปลิว เกินไปนิดโคลนดูดโคลนก็จะดูดเราเข้าไป เหมือนกันการที่เราไม่อิสระทางความคิดเนี่ยความคิดมันจะดูดเราเข้าไปให้ไปอยู่ในความคิด ให้เราเหมือนถูกปั่นถูกปั่นหัวถูกปั่นใจถูกปั่นอารมณ์ถูกปั่นความรู้สึก ให้หลงโลกหลงอารมณ์หลงความรู้สึกหลงความคิด หลงความรู้ความเห็นความเข้าใจคือมันจะเข้าใจผิดคิดผิดพูดผิดตัดสินใจผิดใช้ชีวิตไปในทางที่ผิด ก็เลย ยังไม่อิสระยังไม่หลุดพ้น แต่เมื่อปล่อยวางความคิดให้เป็นอิสระ หรือว่าความคิดเป็นอิสระแล้วเนี่ยมันหลุดพ้นแล้วมันก็เลยไม่ต้องกังวล ว่าจะคิดอะไร มันเราไม่กังวลว่าจะกินอะไรจะอยู่ยังไงจะไปยังไงจะมายังไงจะเกิดยังไงจะตายยังไง จะเอายังไงจะได้จะมีจะเป็นยังไงมันไม่ต้องกังวล มันก็เลยไม่เครียดสะสมไม่มีอะไรมากดดันเพราะเราไปรับฟังมาเรามาคิด สิ่งที่เขาพูดเขาต้องการเงินเขาต้องการทองข้าวของ ปัจจัยต่างๆ เขาต้องการคือตัณหาของเขาถ้าเราไปเสนอสนองด้วยตัณหาของเขามากดดันเราเนี่ยเราจะเป็นหนี้ มันต้องไปเล่นแชร์เล่นหวยเล่นเบอร์ต้องไปโกงไปปล้นนะครับต้องไปโกหกพกลมมาต้องไปแย่งชิงมา นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมคนเราต้อง อิสระทางความคิดปล่อยให้ความคิดเป็นอิสระ หรือว่าคิดอย่างอิสระนะครับให้ความคิดอิสระ ความคิดเป็นอิสระแล้วมันไม่มีใครมาเก็บกดกดดัน คุ้มคลั่ง นะครับโวยวายวุ่นวายกับชีวิตเราได้ ทำให้เราไม่คิดอะไรเหมือนเราไม่ได้คิดอะไรกับใครไม่ได้คิดอะไรกับใครที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้ต้องการเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรก็ผ่านมาผ่านไปเกิดดับเกิดดับ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง มันจึงสำคัญมากการที่เรา ความคิดเป็นอิสระเนี่ยความคิดเป็นอิสระมันสำคัญมากไม่อย่างนั้นเราจะถูกครอบงำกับผู้อื่นที่เรียกว่าความเก็บกดความกดดันความบีบบังคับความข่มขู่ทาเลน บีบบังคับต่างๆแต่ถ้าหากเราเป็นอิสระ